มาเรามาถ่ายคลิปต่อนะครับ ตอนนี้ให้พี่ชายมาฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ นะครับ ถังฉีดยาตั้งอยู่ หน้าบ้าน ถังที่2แล้ว อันนี้คือถังที่2แล้วเนาะ ถังละ16ลิตร ถังละ16ลิตร ประมาณ1อาทิตย์ จะเห็นผลเนาะ เนี่ยดูหญ้า เป็นหญ้านะครับ หญ้าที่เราไม่ชอบนะครับ เนี่ยพี่ชายฉีด เป็นยา ดูดซึม นี่ครับ กระป๋องแดงนี่เลย ยี่ห้อก็ตามคลิปนะครับ ยี่ห้อก็ตามคลิปเลย เวลาใช้ก็ควรระมัดระวังนะ ครับผม ผสม ตามมาตรฐานที่เขาระบุไว้ก็คือกระป๋องปลากระป๋อง1กระป๋องนะครับ ผสม แต่ของเราใช้เองครับ ผสมเกินกว่านั้นก็ได้ มันเข้มข้นขึ้น อันนี้ฝนเพิ่งตกไปพรำๆสักพัก ก็ฉีดเลย เพราะว่าเรามีเวลาน้อย เราก็ทำการฉีดเลย ฉีดช่วงเช้านะครับ เพราะว่าพวกวัชพืช พวกหญ้าเนี่ยก็จะดูดซึมช่วงเช้าอะ ดูดซึมน้ำอาหารน้ำ ปากเขากำลังอ้านะครับ ฉีดไปช่วงเช้าก็จะ ฉีดดีนะ ตามข้อมูลที่ หลายๆคนกล่าว หรือในเพจตาม YouTube เขากล่าวนะครับ แต่เราชาวไร่ชาวนาเราก็ รู้อยู่แล้ว ว่าฉีดช่วงไหนช่วงไหน แต่ถ้าเราเอาสะดวกฉีดตอนไหนก็ได้ครับ เราเอาสะดวก เนี่ยรกมากนะครับหญ้า นี่คือบริเวณรอบๆบ้านเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มาดูแล บ่อยเท่าไหร่ นานๆจะ กลับมาสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าไปทำงานในเมืองนะครับ เฮ้ย คุยอะไรเนี่ย เห็นดินทรายไม่ได้นะครับหมา นะครับ ให้พี่ชายมาฉีดอยู่ นั่นคือสุดนะครับ สุดริมรั้วของบ้านเรา ที่เห็นก็จะเป็นพวกต้นน้อยหนา ต้น สตรอเบอรี่นะครับ ต้นมะนาว ต้น หม่อน ที่มันเป็นลูกสีแดงครับ ต้นหม่อน เม็ดแดงๆ กินแล้วเปรี้ยวหวานครับ ครับ อยู่ริมรั้วละ ครับเนี่ยรกมาก มีแต่หญ้าทั้งนั้นนะครับ เราทำให้มันแบบ ตายไปบ้างอะไรบ้าง มันก็ดีนะครับ มันจะได้ไม่เจอสัตว์ มีพิษ สัตว์มีพิษทุกชนิดนะครับ เวลาเราเดินเข้าไปมันจะได้ไม่เป็นอันตราย เนี่ย ฉีดยา ก็นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าตอนนี้กี่โมงแล้ว8 โมง เมื่อกี้หลบไปดูลูกชายนอนอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าแม่ไปทำบุญที่วัด ส่วนเราอยู่ดูแลลูกชายแล้วให้ พี่ชายมาฉีดยาช่วงเช้านะครับเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ เนี่ยฉีดหมดนี่เลยนะครับเอาให้เสร็จภายใน ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีแดดแดดไม่ร้อนนะก็ทำงานง่าย แดดไม่ร้อน ทดสอบ โทรศัพท์ทำคลิป เครื่องใหม่ด้วยว่า ภาพจะดีไหมครับเปิดระบบกันสั่นไว้ เปิดระบบกันสั่นไว้ด้วย เป็นคลิปยาวๆเลยนะครับโทรศัพท์เครื่องใหม่ ตรงนี้ มันจะเป็นโขดหินอันใหญ่ข้างล่างนี้น่าจะเป็นโพรงหรือเป็นถ้ำอะไรสักอย่างนึงแหละ เป็นโขดหินนะครับ ไอ้ตรงโขดหินตรงนั้นก็จะเป็นแก้วมังกรเนาะ ช่วงนั้นมันไม่มีหญ้ามีอะไรพี่สาวมาปลูกไว้ก็ตายยากจริงเลย มันทุกวันนี้ก็ยังสวยงามอยู่แต่มันรกหน่อยนะครับแก้วมังกร นะดูดิมันเลื้อยไปทั่ว แก้วมังกรส่วนที่เห็นต้นนี้ก็เป็นต้นน้อยหนานะครับต้นน้อยหนา ต้นน้อยหนา ก็จะมีพวกต้นยอ ต้นอ้อย <laughs> ต้นกล้วย ส่วนที่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ไทยนะผมซื้อมาปลูกเอง นะครับต้นหญ้ารก ฉีดไปถึงตรงนี้แล้วครับ มะม่วงนี้เป็นมะม่วงของพี่ชายนะเนี่ย เขาตอนไว้ เนี่ยรอยตอน ไว้นะครับ สเปรย์ยานี่ก็ ใช้2หัวนะฉีด ใช้2หัวฉีด มันทั่วถึงดี โอ้นี่ถังที่2นะใกล้จะหมดละถังที่2ก็ใกล้จะหมด นี่ครับหญ้าพวกนี้ผมจะให้มันตายเลยครับเนี่ย ดอก ตึกมาเลยครับ อย่าให้เหลือนะครับ ตัวร้ายเลยครับหญ้าเนี่ย เนี่ยสวยแต่รูปจูบไม่หอม
เจอครบห้ามครบมันไอ้พวกนี้ เจอโลก
เนี่ยสวยครับ
นี่แหละ
เนี่ยดอกสวยมากเลยครับ
ตัวดีเลยแหละ
แต่เวลามัน
สวยจะรูป
เนี่ยครับ แต่เวลามันแห้งมามันจะเป็นเงี้ย
ครบเนี่ยดอกมันเนี่ย
แล้วมาปัก เนี่ยมาปักกางเกงไงอย่าไปโดนเลยนะครับเนี่ย
คันที่หาย
ปักถึง
เนื้อเลย
เนื้อเลยปักถึงเนื้อเลยครับแล้วเวลาคุณจับออกมาเนี่ย มันก็จะปักมือคุณด้วยมันเหมือนเข็มอะ เหมือนขนแม่นเลยพูดง่ายๆซะแต่มันเป็นขนาดเล็ก
เออมันคนเล่นอันเดียวกันเลย เดี๋ยวครบ
เลือกครบเลยนะ
สวยทุกรูป
ใครชอบก็เอาไปปลูกได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ
อยากเอาไปทำพันธุ์ก็เอา
ใครต้องการทำพันธุ์นี่มาเอาบ้านผมได้เลยเอาไปให้หมดเลยยิ่งดีเลยครับ
เดี๋ยวผมจะให้ เป็นดงเลย เนี่ย
ครับจัดการเลยครับขึ้นง่ายด้วยนะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับขึ้นง่ายเลย
ไม่ต้อง ไอ้ใส่ปุ๋ย
หมดถังนะครับเดี๋ยวไปเติมถังที่3มันได้กี่ถังเนี่ย แบตเตอรี่เป็นไงอ่อนบ้างไหม
ไม่ออกมาแล้วยังไปเลย
โอเค มาเติมถังที่3กัน แจ๋วเลย
ไวแล้วก็ไม่เหนื่อย
มันอยู่ที่ไฟด้วยใช่ไหม
ไฟแรงด้วยแบตแดงเปิดน้ำไฟแรงมากเลย ไฟเนี่ยโอ้โหสุดๆเลย
เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน
ไม่
เรา ผสมในถังเลยเนาะเรา ไม่ได้เป็นอาชีพที่จะมีถังสีฟ้าถังน้ำ มาผสมไว้ในถังแล้วตักตวงเทใส่เทใส่ไม่อะเราเปิดทีละถัง ผสมในถังเอา ส่วนน้ำยาก็กะเอานะครับ นั่นครับอันนั้นคือก๊อกที่นำน้ำยาเข้าไป
16 ลิตร
เนี่ยครับตัวนี้ครับคือนำน้ำยาเข้าสายยางฉีดออกมาครับตัวนี้
โดยประมาณ
มันจะมีรูอยู่ข้างๆแถวๆเนี้ย
มัน650 ตัวก่ อนแม้800 900เดี๋ยวนี้ถูกอย่างกับขี้
630
มีมะม่วงเหลือไว้กี่ลูกนะวันนั้นมาเก็บไม่หมดนะตัวนี้ออกทีหลัง
พี่รัน
ยังมีลูกให้เจ้าของกิน
โอ้ย มันได้กินปีนี้ปีแรกเนาะโอ้โหสุดยอดเลยนะ
นะปีแรกมันกดไปเท่าไหร่20วันหน้าไปตั้ง15 ลูกก็ยังหลงเหลืออยู่ หล่นเต็มมันสุกอ่ะเอา
พวกแก้วใช่ไหมพวกแก้ว
แก้วนี่แก้ว นี่ก็แก้วนี่ ต้นนนก็แก้วอันนี้ทองดำ
อันนี้ผสม
อันนี้ลูกครึ่ง
อันนั้นมะม่วงแก้วโบราณ
หายากนะอันนั้นแก้วโบราณ
โบราณ
อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็แก้วโบราณเหมือนกันแต่มันหายากนะแก้ว
กินแล้วกรอบ ไอเนี้ยปลูกเองกับมือแต่ไม่รู้พันธุ์อะไร
ยังไม่กี่ลูก
เพราะว่าพี่รันให้มาปลูก3ต้น
น่าจะเป็นสามเสนหรือเปล่า
แต่ต้นริมนู้นตายต้นนี้หลงตัดทิ้งไอ้ตรงเนี้ยหลงตัดทิ้ง
สามเสนหรือเปล่า
ไอ้ต้นเนี้ยพี่รันมาปลูกนี่ปลูกเองกับมือเลยต้นนี้
เดี๋ยว จะหาน้ำดอกให้รันเอาน้ำดอกไม้ เองอยากได้พันธุ์ตัวนั้นให้รันมาตอนเอาเลยไอ้ที่ลูกเขียวใหญ่เด้อลูกนี้ลูกเป็นกิโลอ่ะหน้าบ้าน
ใช่ใช่
นั่นน่ะเขียวใหญ่ไหม
แกจะว่างมาทำให้หรือเปล่า
ปีนี้ยังดกเลยนะให้แกท่ามาใส่กับต้นทองดำนี่กับมะม่วงแก้วนี่ เอามาสักสองสามกิ่ง
แกจะมาทาบไหม
ปีที่แล้วนี่โอ้โหอย่างดกเลยอะลูกเต็มต้นแล้วลูกเบ้อเร่อเลยนะ
โห
ใครเห็นบอกว่าหวาน ยิ่งเหลืองๆอะหวานเจี๊ยบเลย ไอ้ม่วงเหลืองก็ไม่ผ่านเลยอย่าเอาน้ำดอกไม้ไปใส่ต้นนู้น
จริงๆใช่ไหม ต้นไหนที่เอามาอันนี้คือต้นพันธุ์ของมันเลย
พันธุ์ของมันเลยเดี๋ยวที่เอามาก็ฝั่งนี้ตะวันตกเลยลูกเขียวใหญ่เขาเรียกเขาใหญ่ลูกขนาดนี้
เออ
ลูกง่ายลูกกิโลอ่ะ